ก็สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องของผมนะครับ วันนี้จะมาเล่น Survivor สายฮีลไว ดึงเพื่อนลงจากเสาปุ๊บ ไวปั๊บ เห็นตาเห็นครับ ก็จะมี perk ไอ้พวกนี้สี่ perk ก็อันแรกเป็นความรู้พฤกษา มันจะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่าทำอันตรายของ โอเดล่าโรส ถ้าแบบว่าเราดึงจากเพื่อนลงมาแล้วเราจะรักษาเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ความคืบหน้า สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราต้องทำได้ อันนี้ perk ทั่วไป เราดึงเพื่อนลงมาไวแล้วก็ฮิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย ร้อยห้าสิบ บวกอีกห้าสิบ ก็ประมาณร้อยกว่า แล้วก็มาตร มาตรการสิ้นหวังของเฟลิกซ์ เราจะดึงตะขอเพิ่มไว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วด้วย แล้วก็มัน combo กับไอ perk พวกนี้พอดี ป่ะ เราไปเล่นกัน ต้องรอหาห้องอีก เดี๋ยวตัดภาพไปในเกมนะครับ ดึงโคตรไวเลย หิวไหม ไม่ลองของใช่ไหม โอ้ยเหี้ยละ มันต้องเล่นโหมดธรรมดาเปล่าวะ อยากเก็บแต้มวะ เฮ้ย ไม่ฮิวแล้วเพื่อน ฮิวไวมากเลยด้วย ฮะ พวกมึงเป็น ไม่อยากใช้คำพูดคำนั้น ตาที่สามแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ perk ป่ะนะ ตอนนี้ เฟลมาสองรอบละ อือหือ ตาแรกผมโดนเล่นคนเดียว ตายคนเดียว ตาที่สอง เฮ้ย ฆาตกรมันรู้ดี killer แล้วเกิดทั้งหมด โอเค รู้เรื่อง เรียบร้อย โอ้โห แล้วตัวนี้ด้วย มันมาแล้วไง มันมาแล้วไง เราจะได้ใช้ไหม perk ปึ๊บโคตรไวเลย ขอฮิวเลย ฮิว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  เฮ้ย อยู่เฉยกัน เดี๋ยวฮิว เฮ้ย อยู่เฉย เนี่ยดูดูความฮิว โอ้โห ฮิวไวมาก ฮิวไวมาก มันไปแล้ว มันไปแล้ว เอด้า เอด้า เรามาแล้ว เอด้า รอแป๊บนึงเพื่อน เนี่ยฮิวไว ฮิวไวมาก ฮะ ฮิวไว เร็วตาเห็นจริงๆ เสร็จแล้ว อ่า รักษาเต็มด้วย เป็นไงล่ะ ตอนนี้รู้สึกใช้ได้ ใช้เยอะอยู่นะ perk อะ แต่ปั่นเครื่องนี่คือไม่เลย เอ้า โดนจบหลังไอ้คนนี้ เราใส่เข้าตู้มั้ง โอ้ เสาขาวด้วย พระเจ้าจริงๆ นี่ ดูกู โอ้โห เห็นปะ ฮิวไวมาก ตอนนี้คือถือว่าผ่าน ภารกิจผ่านนะกัน แม่ง ถ้าเล่นแบบนี้ทุกตาไม่ไหว เจอตัวนี้ด้วย แม่งยากมาก โอ้ย ออกมาเจอมันเฉยเลยกู โอ้พระเจ้า เดี๋ยวลากไปไกลๆฮะ เอา ตอนนี้คือแบบนานมากเลย เอาใครหยิบไปเนี่ย มันห่วงเครื่องนะไอ้ผีตัวเนี้ย ไอ้ฆาตกรตัวนี้มันห่วงเครื่องมาก โอ้ยเฮียไม่ให้ปั่นเลยเหรอ แย่ละ ทำไมปิงมันเยอะจังวะ แย่แล้ว ไม่ได้นะทีเดียวล้มนะ กูว่าแล้วไงโอ้ย เหี้ยตรงกลางจะเสร็จแล้ว เรา เราตาย แน่ๆ เร็ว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  เพื่อนไปเปิดประตูเพื่อนไปเปิดประตูเดี๋ยวรอให้ ไปเลยไปเลยไปเลยกูยอมตายเพื่อน เออ ไปเลยไปเลย เอาไปเอาไป เอาไปเอาไปเอาไป โอ้โหเต็มอ่ะ ดูดิเต็ม ไม่ค่อยจุกผีเลยเพราะว่า เน้น support เล่นแค่นี้ก็นี่แล้ว โอเคครับผม ก็มีเพียงแค่นี้นะฮะ ก็ ใครอยากทำตามก็ลองไปทำ เอาแบบเป็นเล่นเป็นตี้อ่ะมันเหมาะดี ฮิวลงปุ๊บฮิวฮิวฮิวเนี่ยเพื่อนจะได้เล่นต่อไวมาก ก็ลาทุกคนก่อน นะครับผมไปแล้ว see you เจอกันคลิปหน้านะครับ